สวัสดีครับพบกันกับตลาดนัดโคกระบือ ประจำวันที่ 11 มกราคม 2568 ช่วงเช้าพี่น้อง มาเมืองบรรยากาศงัวเด้อควายกับทายเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เวลากับประมาณ 6:45 แล้วพี่น้อง งัวก็เป็นยังไงอยู่พี่น้องรถก็กำลังลังเขาอยู่พี่น้องติดตามชมเด้อได้ขายแล้ววะ
ได้ขายแล้วได้ขายแล้ว
มานบ่
หมานอยู่หมานอยู่
ใครอยู่เนาะ
ครับ
เอา เราได้ขายแล้วพี่น้อง ตลาดควาย ตลาดงัวประจำวันที่ 11 มกราคม 2568 พี่น้อง บรรยากาศซื้อขายควายงัว ควายก็ขายไปแล้ว โอ้เต็มรถเลยพุ่น เต็มรถเลยเป็นไงพอมาขายมาเสีย
โอ้ยมาเบิ่งมาซื้อของอยู่ขวากน้ำมันละ
เด้มาวังเสียเทียบก็อยู่ของกับของน้ำเนาะ
เปรียบเทียบอยู่ขวาก
เอา
ฟังมันเป็นเขาคือให้แสนกว่าอยู่บัดเดียวแย่
เอาเงินมาท่านเนาะไอ้
เอ้าคือมันบ่ได้แต่ว่ามันบ่มีต้นทุนแล้วมันเป็นนั่น
เอาเงินมาท่านนะ เฮาบัดช่วงนั้นมันเสียดายเนาะ
อยากเสียดาย
ว่ามันงามแม่นบ่
ครับผม
วันนี้เอาไปเอามาเงินแสนเลยเสียซ้ำ
เสีย
<laughs> เงินแสนเสียพี่น้อง
ตัวก็ยังอยู่ค่ายหันละ
แต่ว่างัวก็ยังเอาเลี้ยงไปก็จะได้เยอะเก่าละเนาะขายลูกขายยังกันไปโอ้ซื้อหอมแล้วซื้อหอมแล้วอ่ะหอมก็มีมาขายได้พี่น้อง
ยังอยู่หันละ โอ้ไก่กินกัน
เป็นไงหมาแล้ววันนั้นน่ะ <laughs> สั่นหัวแล้วอ๋อ มึงงัวพอหอยปี นะ ของพอหอยปีจักบาทบ่ได้ถามให้ งัวก็มาหลายแล้วพี่น้องงัวหลายอ๋อเรื่องนี้งัวงามบ่เห็นน้องบ่ทันเข้า นี่ของพอหอยปี พ่อพี่สวัสดีครับจักบาทอะไรนี่พ่อพี่
39,000ครับ
โอ้นี่ 39,000พี่น้อง ในหอย48ก็คือที่สัมภาษณ์เพิ่นเรียบร้อยแล้ว 39,000เราเป็นลูกผู้ใดล่ะพ่อพี่น่ะ ตัวเมียเนาะ ตัวเมีย 39,000พี่น้อง
เพิ่นว่าเพิ่นเทิงหลอดอยู่
ได้ยักตัวแล้วพ่อพี่มันได้ลูกยักตัวแล้ว
ตัวเดียวครับ
ลูกแรกเนาะ เอาเบอร์พ่อพี่แน่นี่
061 661 2875
061 661 2875ของพ่อพี่สุวรรณภูมิบ้านดอกไม้โทรเช็คโทรถามพ่อพี่เด้อ แต่นี่ก็งามอยู่พี่น้องแต่ว่ามีใบมีหลอดก็ดูรายละเอียดเพิ่นอีกทีนึงพี่น้อง เพราะว่าง่วงมันก็ การเดินทางบางครั้งเพิ่นก็บ่พร้อมที่ให้ใบเนาะพี่น้องเนาะ ลูกแรกพะนะตัวเมีย ตัวเมียเอาโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้องโทรเช็คโทรถามพ่อพี่ไปอ๋อง่วงรถก็ขนมาอีกแล้วพี่น้อง นี่ก็ตัวงามอยู่พี่น้องนี่ก็ตัวงามนี่ตัวใหญ่จักบาทละอ้ายเนี่ย 23,000โอ้นี่สายหูดอกพี่น้อง 23,000โอ้คนเด็ดใบสัญญาหลายเด้อพี่น้อง 23,000นี่นาโนกนานุ่น สายหูหูเลยปากประมาณ หูเลยปากประมาณ4 นิ้วอยู่พี่น้อง4 นิ้วอยู่4-5 นิ้วได้ แม่สาวบอกครับ ติดตาพร้อมเด้อนี่ ติดตา001บ่01บ่ อันนี้ยังบุญติดตาไว้ เราได้ลูกเล็กตัวละไอ้ ฮะ
แม่สาว
อ๋อแม่สาวนี่แม่สาว สูงร้อยเท่าใดสูงหลายไปไหน สูงหลายไปไหน
150
150เอามีเบอร์บ่ครับพ่อไอ้มีเบอร์บ่ ฮะ อ๋อมีเนาะ ฮะ อ๋อบ่มีบ่ได้ถือเบอร์โทรมาพี่น้องบ่ได้ถือเบอร์โทรมา อ่ะนี่ตัวนี้ก็งามดีอยู่พี่น้องตัวนี้ก็งามดีอยู่มึงกันยาวๆเลยพี่น้อง นี่ก็แม่สาวเด้อพี่น้องนี่แม่สาว โอ้คนเห็ดใบสัญญาหลายเด้อพี่น้องพุ่นโอ้ต่อคิวเลย นี่ก็คนเห็ดใบสัญญาหลายแท้เลยแสดงว่าได้ขายแล้วพี่น้องได้ขาย ได้ขายใบสัญญาต่อคิวกันเลย ใบสัญญาต่อคิวกัน ถือว่าได้ขายพี่น้องได้ขาย อันนี้ก็รถก็กำลังลังเขาก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นได้ขายแล้วเวลา6:58แล้วพี่น้อง แม่มาซื้อมาขายพอ มาซื้อได้ไป เอาว่าถ้าได้คอยหาไปนี่ก็ขนขึ้นมาแล้วพี่น้อง แล้วไปได้ก็คนกับใบสัญญากับเพียบเลยแสดงว่าตลาดปิงแล้วพี่น้องตลาดดิ้นแล้ว หมุนใบสัญญาถือปุรกรรมปุรกอบเลยจักบาทละอ้ายเนี่ย
แม่นี่ม่าน5 เดือนครับ
อ๋อแม่นี่ม่าน5 เดือน
ครับผมห้อง
แม่นี่เด้
แม่นี่ยังบ่ทันผสมครับ
อ๋อแม่สาวทั้งสองเนาะทองแรกเท่านี้เนาะ
ครับผม
ทองแรกเอาเบอร์โทรมาหน่อยครับ
094ครับ
094 514
514 4730ครับ
4730งัวมาจะใส่ครับ
มาจากเสลภูมิครับ
เสรภูมิร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่นี่
ได้ครับ
สูงหลายปานใด สูงความสูง
อยู่บ่140บ่อยู่บ่ครับ
140ได้เนาะ140เมืองนาพี่น้องเมืองรายละเอียดพี่น้อง นี่ก็มองนี่แล้วพี่น้องมองโอ้งาม งามอยู่นาโนนาโนดีพี่น้อง โอ้ใบสัญญาเพียบเลยว่ะ ป๋าจะมาหลายใบแต่ ได้ขายบ่ได้ตัวนี่ <laughs> เรียก เอายังอีกมันวะแสดงว่าเอามาหลายพี่น้องไปเอามาหลายเอามาหลายมันก็ยังหลาย คนก็จนแย่กันนี่พี่น้องเฮ็ดใบสัญญาได้ต่อคิวกันเลย สัญญาได้ต่อคิวกับเวลากับ6:59แล้วพี่น้องเอาสวัสดีครับ ได้มาอีกตัวบ่นี่ ได้แต่แม่สาวน้อยบ่มื้อนี้ ใจบาละแม่สาวน้อยเนี่ย ฮะ แม่ละหมื่น โอ้เอาแม่ละหมื่นพะนะนี่แม่ละหมื่นพี่น้อง แม่ละหมื่น แม่สาวน้อยแม่ใหญ่เด้24,000พี่น้อง20,000แล้วลูกผู้ใดหัว ลูก31อันนี้เด้ ลองพริกแดงเอาเบอร์โทรมาหน่อยครับ 0833 645 091โทรมาเด้อมาแตะพ้นไส้เนาะทีมงานพอยวิมานพี่น้องทีมงานพอยวิมาน มึงเอาพี่น้องมึงเอา งัวสาวหน่อยผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามา การซื้อการขายมันก็ต้องโทรบอกกันไปเรื่องหลอกเรื่องไล่กับมึงกันไปนะพี่น้องบอกกันยาวๆเลย งัวอยู่ใส่อยู่ใส่กับมึงกันไปพี่น้อง โอ้คนเน็ตใบสัญญาหลายพี่น้องนี่ก็ตัวแม่นี่ก็งามดีพี่น้องแม่นี่ก็งามดีอยู่ โอ้ ได้ขายดีแล้วพี่น้องเพิ่นขายตะวันศุกร์พุ่นเด้ วันศุกร์ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวงามดีอยู่พี่น้องแต่ว่าเจ้าของนี่ก็ตัวใหญ่นะพี่น้อง ตัวนี้ก็สูง106ได้เด้อนี่106ได้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ใหญ่ดีเปิดร้านไปไหนครับนี่ ของเจ้า อ๋อตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่เด้อพี่น้อง สูง106ได้อยู่พี่น้องสูง106อ่ะผมบ่ได้นี่เนาะพี่น้อง ตัวใหญ่ เอาเลย โอ้33,000สร้างหน่อย <laughs> 33,000สูงถ่วมหัวเลยพี่น้องสูงถ่วมหัวเลย สูง106ได้อยู่พี่น้อง อ๋อ
ขอทางแน่ขอทางแน่อย่าพอ
อ๋อ ขอทางเนี่ยพอนะ <laughs> นี่เบอร์โทรไป
080
080 86 4475โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาแม่แยกลูกกันมา แม่แยกเราได้ลูกจักตัวแล้ว สี่ตัวเนาะสี่ตัวตัวใหญ่พี่น้อง สำสางหน่อยได้เนี่ย เอาผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามา ตัวใหญ่ตัวงามพี่น้องตัวใหญ่ตัวงาม นะ การซื้อขายงัว งัวก็เริ่มบางตาอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ได้ขายดีมื้อนี้ได้ขายดี ห้อยก็ได้ยิ้มน้ำเยี่ยมแจ่มใส โอ้มันส้นกันนะพี่น้องมันส้นกัน สวัสดีครับพ่อไพบุญเป็นหยัง จักบาทละพ่อไพบุญแม่นี่
ว่ามันเสียก็ยังว่า
อ๋องัวบ่เป็นเสียกจักบาทละพ่อไพบุญตัวนี้
เออ
ตัวนี้จักบาท
ตัวนี้8,500ครับตัวนี้
18,500ตายมัน18,500ของพ่อไพบุญ แม่สาวเนาะแม่สาวติดรถเครื่องได้พี่น้องเครื่องได้ งามเอาพอเบอร์โทรเนี่ยพอ
083ครับ
083 369 4713ของพ่อหอยไพบุญบ้านสามอาจสามารถโทรมาพี่น้องโทรมา
369 4713ครับ
จัดส่งพี่ก็เว้ากันไปเรื่องรายละเอียดพี่น้องนั่นก็ตัวหนึ่งตัวนั้นหลายไปเลยตัวนั้น อันนี้25,000กับเบอร์เดียวกันแม่สาวเนาะ25,000แม่สาวเบอร์เดียวกันอ้าวโทรเช็คโทรถามกันไปพี่น้องพี่น้องเอ้า นี่ก็ดำดีอยู่พี่น้องดำดี สีบักตาลวางกี่ซะ นะคือสีได้ขายกันอยู่พี่น้อง จูงลงรถอยู่พี่น้องจูงลงรถจูงขึ้นรถอยู่ สวัสดีครับ
เอาหนึ่งว่าเพิ่นครับสวัสดีนี่แต่ของเพิ่นถามเอา
หลายไปไหนล่ะ
3,500ครับ
เปิดเมื่อไรก็
3,500
13,500บ่
13,500
เอ้ยอยากไอ้สาว <laughs> เอา13,500เอา13,500แม่แยกลูกเนาะ
ครับ
เอามีเบอร์โทรป่ะครับแม่แยกลูก
081
081
052
052
6173
6173หาโทรเข้ามาพี่น้องแม่สาวแม่แยกลูกเด้อพี่น้องแม่แยกลูก นี่ก็โตมานำกันนะพี่น้องสีดำยังก็โทรว่าเพิ่นไปได้ตัวนี้ก็มึงกันไปโทรเช็ครายละเอียดอีกทีนึงพี่น้อง มันเผยมัน มานไปมื้อนี่
ครับขายไปสามตัวแล้วล่ะยังอยู่ตัวเดียวนี่
ขายไป 3ตัวเลยเดี๋ยวตัวเดียวนี่เนาะ
ตัวนี้บ่ให้ออกกล้องดอกออกแต่คนกับพ่อล่ะ
เด้ มันเป็นตัวผู้คนก็รอพอแห้งอะเนาะ
ตัวผู้คนรอกับพ่อแล้ว
เอาคนรอก็พอแห้งแล้ว ตัวดำหลายไปได้พอนั่นดำ
เจอเนี่ยว่ามีเบอร์น่ะ
นะ
ถ้าพุ่นบอก3,000 13,000
13,000แม่สาวน้อยเนาะนี่ตัวนั้นพี่น้องเสียไว้นี่แม่3,000มีเบอร์บ่พอ มีเบอร์โทรบ่
นี่อยู่
เอาเบอร์นะครับ
081
081
5433
5433
182
182โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามางัวกันตัวนี้เดี๋ยวแม่นี่จักบาทนี่
แม่นี่15,000
แม่นี่15,000พี่น้องแม่สาวคือกันเนาะแม่สาวคือกันนะพี่น้อง15,000ประมาณนี้แหละพี่น้องงัวกันเพราะมันตัวขี้ได้เนาะพอเนาะตัวละ15,000นี่เพราะมันตัวขี้ได้กันมันซื้อไปนี่โอ้ย เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้สบายเลย นี่ไหนพากันมาซื้อหาขาย
ครับผม
ซื้อขายครับ
มาหาซื้อครับท่านใดอยู่
ได้ไป
บ่
บ่ท่านได้หาราคาใดล่ะ นี่เดี๋ยวจะดีมัก
ครับแล้วแต่มัก
ขันมักก็บ่แพงกันวะขันมักก็ซื้อเลยอ่ะ
ครับ
ขันมักเราก็ซื้อสวัสดีครับพอมี
สวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
เปิดร้านไปแล้วพอมีเนี่ย
285นี่ลูกเมียย่างดีนี่
28,000โอ้ลูกเมียอย่างดีเด้อพี่น้อง28,500แล้วได้ดูจักตัวพอมีนี่
สองตัวครับนี่ตัวสอง
ฮะ อ๋อลูกตัวสองตัวนี้เด้อเยอะบาท
ตัวนี้17,000
ตัวนี้17,000 ตัวพุ่นเด้
ครับ ตัวนั้น19,000
19,000โอ้หลายเนาะหลายเนาะอันนี้เราได้ดูจักตัวพอมีนี่
อันไหนครับ
นี่ได้ลูกจักตัว
ลูกสองตัว
ลูกสองตัวเนาะอ๋อพอมีเบอร์โทร8
ครับ
เอ้ย0854757314ของพอมีบ้านแค้นโหล่าอ้าวตัวเจกตัวถามมาพอมีเด้ออ้าวมันพอมีเอ้ย อ่ะนี่ของพอลบนี่ของพอมี พอลี่ จักบาทอะพอลี่
วีวีวัน
จักบาทพอลี่อ๋อสิซื้อน้ำพอลบ
ครับผม
พอลบจักบาทนี่พอลบ
ตัวนี้26
ตัวนี้ 26,000แม่ลูก26,000
แม่ลูก ตัวนั้นเจ้าได้เพิ่น17,000
เท่าไหร่ 17,000นั่น
จักบาทไป
25,000
25,000ป่ะนะ
ลอง
<laughs> ลากก็ได้
ตัวนี้จ้อยๆจังหวะ ตัวจ้อยตัวเขาอยู่ให้เขา 16,000กว่า
ได้มากตัวพอลบมานี่ ได้มากตัว
ฮะ
มาหกตัวครับแม่
16,000 กว่า
หกตัว
สาวกับแม่ลูก
16,000อะ
แม่สาวกับแม่นปะนะ
โอ้ยตัวเขาให้เขาอ่อน 16,000 กว่า
ของพอลบพี่น้องนี่พอลบ นี่26,000พี่น้อง26,000ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกตัวผู้ อันนั้นก็แม่แยกลูกพี่น้องแม่แยกลูกของพ่อลบหลายมันต่อไป เอาเบอร์โทรพอลบเนี่ยนี่
082
082 29 11069พอลบยาโสนะตัวเจ็ดตัวถามพอลบเด้อพี่น้องตัวเจ็ดตัวถามพอลบไปแคทจอแคทส้มก็เว้ากันไปแล้วพี่น้องบอกกันยาวๆกันไปให้หายังก็เว้ากันไปแล้วพี่น้อง เอากันไปบอกกันเอาไปยังอีก เป็นวุ่นๆแล้วพี่น้องงัวก็ลงรถเนาะมันก็ตื่น พวกมาไม่ก็หลายอยู่เด้อพี่น้องพวกมาไม่ก็หลายมันต่อไป เอาโชว์กันดูผมโอ้ ระวังแต่ง่วงมันสิคมจักบาทละอ้ายเนี่ย25,000ผสมเลยเนาะผสมยังไงล่ะ ท้องว่างบ่แยกลูกเนาะ แม่นบ่แม่แยกลูกสูงหลายปานใดเด้อนี่ สูงหลายปานใด
อะไรครับ
สูงหลายปานใด104 104อ่อนๆเนาะ104อ่อนๆพี่น้อง โตเจ๊ตัวถามร้อยลูกเจ๊ตัวหลาย
ลูกได้ตัวหนึ่งครับ
ลูกจะต้องเอาเบอร์โทรมาเนี่ย
061
061
096
ยังก่อน
096
096 3
175
นำ3175โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามา งัวอยู่สปีกัดเลยก็เว้ากันไปพี่น้องเว้ากันง่ายๆกันไป เว้ากันง่ายๆกันไปเด้อพี่น้องนี่งัวการซื้อการขายก็คึกคืนนะพี่น้องคึกคืนดีอยู่ อ๋อ จูงออกมาแล้วจักบาทเลยเนี่ยไอ้
16,500เหรอครับ
นะ
ห้อง16,500
16,500นี่หมื่นกว่าบาทเนาะ เอาว่าแม่นคนที่ซื้องัวดีอยู่บ่แม่นบ่
<laughs> ชื่อดีพ่อ
ใบสัญญาเขียนกันมาท่านเลยปะนะ16,500เอาเบอร์โทรนั่นนี่แยกลูกเนาะ
แม่นครับ
เบอร์โทรมาเนี่ย
062ครับ
062
124
124
6058
6058โทรมา6058โทรมาพี่น้องโทรมานี่แม่แยกลูกเนาะอ้ายเนาะสูงประมาณ104ได้อยู่น้องได้45ลงอยู่45ลงอ่ะจัดจอดจัดส่งก็เว้ากันไปเว้ากันยาวๆเด้อพี่น้อง กันยาวๆเด้อพี่น้อง นะ แม่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมาแต่เสรภูมิ ข้าบอกตัวสาวจักบาทเลยเนี่ย จักบาท
93
23,000แม่ลูกป่ะอ๋อตัวเดียว23,000พี่น้อง23,000ตรงงามเลยพี่น้องแม่สาวเนาะ แม่สาวนี่พี่น้องแม่สาว สูง145ลงอยู่ครับ145ลงอยู่ เอามาจากตัวมันนี่
มาสองตัว
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตัวเดียวสูงหลายไปเลยนี่
140บวก
140บวกเนาะเอาเบอร์โทรมาเนี่ย
094
094
767
767
1954
1954โทรเข้ามาเด้อพี่น้องงัวพิกัดใดก็บอกกันไปเนาะมาแต่เสรภูมิบ้านหัวคู่พี่น้องบ้านหัวคู่โทรบอกโทรว่ากันไปพี่น้อง อ่ะบรรยากาศซื้อขายควายงัวก็ช่วงนี้ก็เป็น ผมน้ำชาพี่น้อง งัวเดินนี่พี่น้องงัวเดินอยู่ตลาดแตกกูหลับไปให้เว้าได้เนาะพอสวัสดีครับหมานเบ้งมานี่
ยัง
ยังไม่ทันหมานบ่ตัวละจักบาทแล้วบ่ทันหมานเนี่ย เห็นบ่
ฮะ
ตัวละจักบาท
แม่ลูกนี่35,000
35,000ต่อรองไปพี่น้องเครื่อง ดำพี่น้องเครื่องอมดำ สูงมาเราดูตัวละพอนี่
ฮะ
เลยดูจักตัวแล้วนี่
สอง
ลูกสองเนาะลูกสองสูงประมาณ145ได้เอาเบอร์โทรมาเนี่ยพอเบอร์โทร
0933
0933
33ตัวเด้อ
093336
แม่น
45บ่ นี่ยัง 09333ยัง
5928
5928เนาะ
282
59282ของพอสั่งตัวเด็กตัวทำพอสั่งเป็นไปพี่น้อง
ฮะ อยากได้ 20,000
นี่อีกแม่หนึ่งพี่น้องแม่นี่เราก็ว่า20,000พนะของพอสั่งอ่ะโทรบอกโทรว่าตัวเจ๊ก็หาพอสั่งกันไป ตลาด งัว ชมพูบุตรคลิป แหลกเอาสักนิดหน่อยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับ